ก็แต้มแรกนะครับ ยิงทีแรกเลยแต้มแรก ก็วันนี้ก็ออกมาดูหมายแถวบ้านฮะ ไม่ค่อยได้ไปไหนไกล คนเยอะๆก็ไม่ได้ไปกลัวโควิดก็วันนี้ก็ ออกมานั่งดูฮะใกล้ๆบ้าน เผื่อมีตัวดีๆเข้ามาก็ทีแรกเลย ตัวสวยฮะตัวประมาณครึ่งโลได้ อาร์ เอ สี่ ฮะอีกประมาณไม่น่าเกินสองอาทิตย์น่าจะออกตัว New Ban Pack ตัวนี้ โอเคฮะยังไงเดี๋ยวรวบรวมให้ดูอีกทีเย็นๆ โอเคครับสวัสดีครับ อันนี้แต้มสามฮะ อ่าสองแต้มอยู่ในกระสอบแล้วอันนี้แต้มสาม ตัวนี้น่าจะประมาณแปดขีดได้ฮะ ไซส์สวยประมาณแปดขีดฮะตัวนี้ ไซส์สวย สามแต้มนะฮะ กับไม้ธรรมชาติ วันนี้ปลาพอจะมีร่องมาให้เห็นว่า วานนี้ฝนมันตก โอเคฮะเดี๋ยวเย็นๆรวบรวมให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปดูปลาชะโดด้วยวันนี้ โอเคฮะแต้มที่สาม ก็ถึงบ้านแล้วนะฮะก็มาดูผลงานกัน จะมีไอโดเล็กตัวหนึ่ง อุ้ย แกะออกก่อน ช่อนตัวหนึ่ง นินไซส์ครึ่งโลตัวหนึ่ง ครึ่งโล สองตัว ไซส์ฝ่ามือหนึ่ง ฝ่ามือหนึ่ง ไซส์ประมาณแปดขีดหนึ่ง แล้วก็ไซส์ฝ่ามือหนึ่งอ่าฮะประมาณนี้ครับ ก็กลับแล้วฮะประมาณ ครึ่งวัน แข็งเรือบ้านเลย โอ้ก็พอได้ฮะ ฝนตก โอเคฮะก็พอได้กินวันนี้ครับกับหมายธรรมชาติ โอเคครับแค่นี้ครับ